สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง
ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนยูมีความเชื่อมั่นว่าเขาจะยังคงอยู่กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมหรือข้อเสนอที่ชัดเจนจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียที่สนใจในตัวเขานะครับซึ่งทางด้านรูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนยูนะครับก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนถึงสถานการณ์ของทีมหลังฤดูกาลที่ยากลำบากที่ผ่านมาว่าจะไม่มีผู้เล่นคนใดที่จะได้รับการการันตีการลงเล่นเป็นตัวจริงทุกคนจะต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงกันในทีมอีกทั้งในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยทางรูเบน อโมริมนั้นก็ไม่การันตีว่าจะสามารถปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นได้ 100% หรือไม่เพราะว่าในระบบการทำงานและก็ในแผนการที่ทางโปรเจกต์ของ Ineos รวมถึงการสร้างทีมของรูเบน อโมริมนั้นอาจจะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยและก็อาจจะต้องหาผู้เล่นที่เหมาะสมมาสู่ทีมนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากดอบลอสันนะครับที่เรามารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากโบล่า VIP สื่อของอาร์เจนตินานะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าเอมิเลียโน martinez ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาของแอสตันวิลล่ากำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนยูอย่างใกล้ชิดท่ามกลางกระแสข่าวย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากจบเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลของแอสตันวิลล่าที่เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปด้วยสกอร์2-0 ในนัดนั้นเนี่ย martinez นะครับถึงกับหลั่งน้ำตานั่นก็ทำให้หลายคนหลายสื่อเนี่ยตีความว่านี่อาจจะเป็นนัดสุดท้ายของเขาในถิ่นวิลล่าปาร์คหรือเปล่าและแม้ว่าจะมีรายงานจากสโมสรกาลาตาสลายนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกตุรกีให้ความสนใจเขาแล้วเนี่ยแต่เป้าหมายหลักของ martinez นะครับก็คือย้ายไปเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าเป็นสโมสรในฝันของเขาอย่างไรก็ตามนะครับสโมสรแมนยูเนี่ยยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างใดและก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการกับดีลของ martinez เพราะทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็อยากจะขายอังเดโอนาน่าออกจากทีมเสียก่อนก่อนที่จะไปปิดดีล martinez เข้ามาร่วมทีมเนื่องจากอินออสเนี่ยก็มีกฎเกณฑ์ว่าถ้าจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนไหนหรือตำแหน่งไหนเนี่ยจำเป็นจะต้องขายตำแหน่งนั้นๆออกจากทีมเสียก่อนเพื่อที่จะหาเงินระดมทุนนะครับในการเซ็นสัญญากับตำแหน่งนั้นเข้ามาสู่ทีมสำหรับฤดูกาลล่าสุดของ martinez นะครับเขาก็ลงสนามให้กับแอสตันวิลล่าไปทั้งหมด53 นัดเก็บคลีนชีทได้16 เกมแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้แอสตันวิลล่านั้นได้โควต้าไปเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกอย่างน่าเสียดายหลังที่โดนนิวคาสเซิลนะครับคว้าอันดับ 5 ไปในวันสุดท้ายของฤดูกาลอย่างไรก็ตามนะครับในดีลของ martinez เนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในตอนนี้นะสโมสรแมนยูกำลังพยายามจะปิดดีลที่ 2 ก่อน แล้วก็จะปิดดีลที่ 3 ไปตามลำดับส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเราอาจจะต้องจำใจใช้โอนาน่าไปก่อนสัก1ปีเว้นแต่ว่ามีสโมสรที่ไม่สนใจเขาแล้วก็เซ็นสัญญากับเขาไปถึงจะสามารถปิดดีล martinez เข้ามาสู่ทีมได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเบนจาคอบนะครับที่ออกมารายงานว่าแม้ว่าสเปอร์นะครับจะเพิ่มความสนใจในตัวไบรอันเอมโบโมแนวรุกของเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่าการเจรจาของสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยังอยู่ในระยะเริ่มต้น โดยว่ากันว่าเอมโบโมเนี่ยก็ยังสนใจที่จะย้ายไปสโมสรแมนยูอยู่และสเปอร์เองก็ทราบดีในเรื่องนี้ซึ่งความสนใจของแมนยูที่มีตัวเอมโบโมเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนที่สเปอร์จะแต่งตั้งโทมัสแฟรงค์นะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่าในตอนนี้เนี่ยสโมสรแมนยูจะยอมรับหรือตอบสนองความต้องการของเบรนท์ฟอร์ดหรือไม่ดูว่ากันว่าสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเรียกร้องค่าตัวของเอมโบโมมากกว่า 60 ล้านปอนด์ส่วนทางสเปอร์เองเนี่ยก็พร้อมจะเอาชนะแมนยูด้วยข้อเสนอ 45 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 10 ล้านปอนด์ซึ่งดูเหมือนว่าในการคว้าตัวเอมโบโมมาร่วมทีมเนี่ยทางสเปอร์นะครับก็ต้องพิจารณาหารือกับโทมัสแฟรงก์ก่อนว่าโทมัสแฟรงก์เนี่ยจะดึงตัวเอมโบโมมาร่วมทีมติดตัวมาหรือเปล่าในส่วนนั้นนะครับก็คงจะตามนั้นแหละครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยทุกคนอย่าไปเสียใจนะฮะเพราะว่ามีดีลตั้งเยอะตั้งแยะที่เรานั้นมองหาเอาไว้อยู่และก็เป็นดีลที่ราคาสมเหตุสมผลมากกว่านี้ด้วยนะครับต้องคำนึงถึงเรื่องเงินด้วยนะ <laughs> เพราะว่าทีมเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีตังค์นะช่วงนี้ <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรสเปอร์ยื่นฟ้องบริษัทอินออสบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของเซอร์จิม แรตคลิฟหลังยกเลิกสัญญาสปอนเซอร์ก่อนกำหนดโดยสัญญาดังกล่าวเนี่ยได้ลงนามในปี 2022 และก็มีระยะเวลา 5 ปีซึ่งจะสิ้นสุดเมื่อปี 2027 เนื้อหาสัญญาเนี่ยอินออสนะครับก็จะมีรถ SUV ที่จะคอย support สโมสรในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปแข่งแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของผู้บริหารในการประชุมโดยสโมสรสเปอร์เนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายแต่ทว่ายังไม่เปิดเผยข้อมูลหรือมูลค่าดังกล่าวว่าเสียหายหลายหลายขนาดไหนนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบริษัทอีนอสของเซอร์จิมแรตคลิฟเนี่ยก็เคยมีประวัติยกเลิกสัญญาสปอนเซอร์กะทันหันอย่างเช่นกรณีสหพันธ์รักบี้นิวซีแลนด์เนี่ยที่จู่ๆเนี่ยเซอร์จิมแรตคลิฟก็ไปยกเลิกสัญญากะทันหันทำให้ทีมรักบี้เนี่ยได้มาฟ้องร้องสุดท้ายนะครับคดีก็จบลงในเดือนมีนาคม 2025 เมื่อที่ผ่านมานี้นะฮะซึ่งดูเหมือนว่าบริษัทอีนอสของเซอร์จิมแรตคลิฟเนี่ยได้เสียค่าชดเชยไปจำนวนหนึ่งนะครับแต่ยังไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวตรงนี้นะฮะสาเหตุที่บริษัทอีนอสได้ยกเลิกสัญญาของสเปอร์นะครับก็เพราะว่าสโมสรสเปอร์เนี่ยเขาไม่มีผลงานดีเลยนะผลงานเขาไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานานแล้ว อีกทั้งนะครับในตอนนี้เนี่ยบริษัทอีนอสเนี่ยก็เปลี่ยนแผนธุรกิจใหม่นะครับในการบริหาร เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะลงทุนเต็มตัวกับสโมสรแมนยูเนื่องจากว่าเซอร์จิม แรตคลิฟเนาะก็ไปร่วมหุ้นกับเกลเซอร์นะครับในการเป็นเจ้าของสโมสรแมนยูและเหตุผลที่ 3 เหตุผลสุดท้ายนะครับก็คือว่าเซอร์จิม แรตคลิฟเนี่ยไม่ถูกขี้หน้ากันกับเดวี่นะครับประธานสโมสรของสเปอร์นั่นเอง เพราะว่าประธานสโมสรของสเปอร์เนี่ยเขามีแผนการบริหารจัดการของเขาอยู่แล้ว และเซอร์จิมเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคกับแผนการบริหารของเดวี่เท่าไหร่นะครับมันก็เลยต้องยกเลิกสัญญาไปในส่วนนี้นั่นแหละครับเป็นข้อพิพาทกันนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับในกรณีที่อินออสยกเลิกสัญญาแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็นวิกฤตที่ทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทนั้นเสียหายมาก เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ยกเลิกสัญญาต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มลักบี้ใช่ไหมแล้วก็มาต่อด้วยสโมสรสเปอร์ ซึ่งคนอื่นๆเนี่ยเขามองว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่จริงใจ และก็ไม่ค่อยชอบในการลงทุนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้สโมสรหรือทีมงานต่างๆเนี่ยต้องเสียประโยชน์กับสปอนเซอร์เจ้าอื่นไปในส่วนนี้ และก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรสเปอร์เนี่ยก็จะสู้คดีอย่างเต็มที่ในการที่จะฟ้องร้องบริษัทอินเดียออสในกรณีที่ยกเลิกสัญญานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานว่า แบรนด์สปอนเซอร์ทีโซนนะครับจะสิ้นสุดลงในเดือนกรกฎาคมปี 2024 นี้ โดยสโมสรแมนยูเนี่ยกำลังเจรจากับแบรนด์ใหม่ และมั่นใจว่าจะมีแบรนด์ใหม่มาสนับสนุนรายใหม่เข้ามาทดแทนแน่นอน ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศผู้รับสมัครและก็ผู้สนับสนุนรายใหม่เนี่ยก่อนเปิดฤดูกาล 2024 ถึง 2025 อย่างชัวร์ๆเลยนะฮะ ทางแบรนด์ทีโซนเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ชุดฝึกซ้อมของแมนยูตั้งแต่ปี 2021 โดยการร่วมมือกันครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการส่งเสริมเทคโนโลยีบล็อกเชน แต่ทว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากัน อาจเป็นเพราะว่าเทรนด์การตลาดเปลี่ยนไป หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสโมสรเนี่ยต้องการหารายได้เพิ่มจากพวกสปอนเซอร์รายใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับแนวโน้มที่จะได้สปอนเซอร์รายใหม่เนี่ยมันก็จะมีพวกคริปโตเคอเรนซีพวกบริษัทหัวเว่ยเสี่ยวมี่ Google นะครับแล้วก็พวกบริษัทเทคโนโลยีต่างๆของยุโรปนั้นที่ให้ความสนใจที่จะมาเป็นสปอนเซอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่าถ้าเกิดได้แบรนด์ใหม่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ตัวใหม่เนี่ยก็อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 25-30 ล้านปอนด์ต่อปี จะเพิ่มขึ้นมาจากแต่ก่อนเล็กน้อยนะครับ ตัวก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 15-20 ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งก็หมายความว่ามันเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10 ล้านปอนด์ต่อปีนั่นเองมิน่าล่ะครับบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยกำลังมองหารายใหม่นะที่จะมาสนับสนุนพวกเรานะก็รอดูนะครับว่าพวกอีดอสเนี่ยจะสามารถดึงเม็ดเงินนะครับในการร่วมลงทุนได้มากน้อยเพียงใดนะในส่วนนี้นะครับเก่งจริงๆว่ะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสโตเฟอร์มิเชลนะครับที่ออกมารายงานว่าในปัจจุบันนี้นะครับวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยกลับมาเป็นศูนย์กลางของการเจรจาครั้งใหม่ของแมนยูอีกครั้งซึ่งเพิ่งจะกลับมาเจรจาอีกครั้งเนี่ยตามเงื่อนไขที่หารือกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ได้แก่เรื่องค่าเหนื่อยของโอซิเมนเนี่ยแมนยูจะมอบให้เขาแค่ 200,000 ถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และก็ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ53ล้านปอนด์ที่ทางแมนยูนั้นจ่ายไหวในส่วนนี้ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าทางสโมสรนาโปลีก็พร้อมที่จะปล่อยโอซิมเฮมออกจากทีมอยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะปิดดีลเควินเดอะบอยมาร่วมทีมได้นะครับและมันก็เสียงบประมาณไปในส่วนนั้นพวกเขาเนี่ยก็ต้องหาเงินในส่วนนี้มาทดแทนในการหมุนเวียนภายในสโมสรต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Academy Scoop นะครับที่เรามารายงานว่าแมนยูนะครับได้ตกลงเซ็นสัญญากับฮาร์รี่เอ็มสเตเจมนะครับกองหลังชาวอังกฤษวัย 16 ปีจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเรียบร้อยโดยสาเหตุที่เด็กรายนี้นะครับเลือกมาสโมสรแมนยูเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจในโปรเจกต์ระยะยาวของแมนยูในการที่จะ เดินหน้านะครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับในอนาคตของรูเบน อโมริมรวมถึงโปรเจกต์ระยะยาวของอินออสที่ได้วางแผนเอาไว้เนิ่นนานมากๆนะครับประมาณ 5-6 ปีนี่แหละที่เขาอยากจะกลับขึ้นมายิ่งใหญ่อีกครั้งในส่วนนี้มันก็เลยทำให้เด็กรายนี้เนี่ยเลือกที่จะย้ายมาแมนยูด้วยราคาแค่1ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติ๊กเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ